ทุกคำบนว่าคือความปรานาดีใช้ความเมตตาปราณีคอยชี้หนทางเดิน เหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรับและห่วงใยเพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่เป็นคนผู้ให้วิชาทุ่มเทเพื่อสิทธ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษอายุ59ปีวุฒิปริญญาตรีการศึกษาประถมศึกสังกัดโรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชากูนตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเป็นระยะเวลา32ปีปฏิบัติหน้าที่อา้รับรางวัลครูดีสีอำเภอเพนญปีพศ2558 ข้าพเจ้านางพญาวันสิิ์ชต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าสถานศึกษาที่มองเห็นว่าเหมาะสมที่ได้ชื่อว่าครูผู้สอนดีดด่นข้าพระเจ้าภูมิใจที่ได้ทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจจริงอบรมสั่งสอนดดูแลเป็นอย่างดี เด็กทุกคนควรได้เลื่อนไปเรียนชั้นสูงในลูกกว่างสู่ความฝันเพื่อพัฒนาศักยภาพให้ต่อนการจัดกิจกรรมหลากหลายแบบเรือการไวยึดเด็กเป็นสูงกลางผู้เรียนเก่งดีสุดครูประถมไวยมืออาชีพตอนเช้ารับเด็กทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะจับมือโอบกอด เกัเองให้ความอบอุ่นเหมือนแม่พูดเพราะยิงง่ายทักทายเอาใจใส่เด็กเสมอภาคตรวจสุขภาพอาามัยตอนเช้าเข้าห้อเรียนเล่าข่าวปูการนิดๆหน่อยๆเคลื่อนไว้ตามเสียงเพลงจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เสรีจัดกิจกรรม เสริมประสบการณ์ตามหน่วย,ยตามความเหมาะสมแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ๆเป็นประจำรับฟังความคิดเห็นยอมรับการเปลี่ยนแปลงใจกว้างเข้าค่ายธรรมะเข้าอบรมพัฒนาอาชีพครูออกเยี่ยมบ้านเด็ก ไปศึกษาดูงานเข้าอบรมเพื่อพัฒนามีวิธีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กฝึกให้เด็กมีวินัยมีความรับผิดชอบปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรีเยนเช่น,<ค>นการเข้าแถวขบับรถทุชาติและการปฏิบัติกิจกรรมตาม,ม,ม <seats S 2> ที่ครูมอบอหมายซึ่งสัต จะมีมีความรักเขารพบพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์และแสดงออกซึ่งการตอบแทนรอบคุณอย่างเหมาะสมเป็นคนครอบครัวชุมชนและสังคมการแด่งปันมีความภูมิใจ ความเป็นไทยเข้าใจคุณค่าไทยและดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทยข้อเสนอเนี้ยหัวใจครูปะมวไยมืออาชีพต้องรักเด็กเอาใจใส่เข้าใจปัญหามุ่งมั่นสารความรักให้ความอบอุ่นเหมือนแม่อยู่โรงเรียนเหมือนอยู่บ้านของเราครูในเข้าถึง ดกต้องรักเด็กเข้าใจทักทายอบก,กอดให้เด็กเหมือนได้อยู่ใกล้แม่ให้เขา,าเข้าใจว่า<อ>ครูรักแ,<ส>และเพื่อกปลอดภัยอยากมาเรียนยงสงงรยให้้ิทธ์ถึดว คุกว่าเหนื่อยกายและใจถว่าเป็นสุขอยู่ทุกหนาทีความภูามใจไม่ได้อยู่ในพานหวายคกิแต่อยู่ในวันที่รู้ว่าสิทนั้นไปได้ ชีวิตของครูถ้อยคำชื่นชมเชิดอชูไม่ต้องให้ครูก็ได้รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใสสิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู